สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันคือเก่ากับบ่าวพลครับ บ่าวพลคนอุบล มื้อนี้วันหยุดพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพลสิพาพี่พาน้องมากินก้อยขมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เนื้อครึ่งโลครับมื้อนี้ อันนี้เป็นดีแท้พี่น้องเอ้ย ดีแท้ แล้วก็อันนี้เป็นเพี้ย เพี้ยอ่อน ผักมีบักแตงพี่น้อง บักแตง ผักกาดขาว มีหอมแดง ผักบ้านๆพี่น้อง ผักปลูกเอง พอดีลุงกำนันเพิ่นเอามาฝาก เพิ่นสิมากินก้อยขมนำครับมื้อนี้ มีสะเดาพร้อม สะเดา ผักกาดหิน ผักกาดหินบ้านเฮา ผักชี อันนี้ผักชีฝอย ผักชีลาวครับ สะระแหน่ โหระพาพี่น้อง ผักบ้านๆ พริกโดด นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้อง กินกับก้อยขมเฮา พี่น้องเบิ่ง ข้าวเหนียวใหม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงว่าสิอ่อมหอยพี่น้องเอ้ย มีหอยพร้อม นี่หอย หอยมีตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ปากเต็มจุลูเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้องเบิ่ง พู้นนะ พู้น มื้อแลงสิอ่อมสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆ อ่อมใส่ข้าวเบือเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ข้าวเบือข้นๆเลย มันจะคายน้ำมันหั่นนี่ สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเฮ็ดก้อย มื้อนี้มีลุงกำนันเพิ่นมากินนำ ลมหนาวๆพี่น้อง ลมหนาวๆกับต้องก้อย ข้าวเหนียวเป็นติ๊บเลยพี่น้อง เบิ่ง ลุงกำนันเพิ่นซอยจุ ซอยจุ
นี่
ข้าวเหนียว เจียวเพี้ยพี่น้องเบิ่ง เอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ เจียวเพี้ยเด้นี่พี่น้อง ว่ามันเจียวใส่ดี ใส่เพี้ย เพี้ยแท้เลย พี่น้อง เพี้ยเอาไปอูก่อนครับ เอาไปอูไฟก่อน สิซอย ซอยให้ลุงกำนันเพิ่นจุ พี่น้องเบิ่ง ดู ขมอำลำเลย อันนี้เฮ็ดก้อยพี่น้อง จวดนำบ่ปะ
ไล่โควิด
<laughs> ป้าฉีดเข็มใดตัวนี้
สอง
เข็มสองผมก็ฉีดเข็มสอง พอเห็นไปฉีดเข็มสามอยู่เมื่อทันมีเวลาไปเฮ็ดงาน อันนี้ ซอยเฮ็ดก้อยพี่น้อง ซอยห่างๆ พี่น้องนี่สุดยอด ใส่น้ำ ลุงคนจังหน่อยก่อน ตับหวานจุเลย ปลาขี้ริ้วพันตับพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน จุไก่ๆพี่น้องมันเบิ่งกัน พี่น้อง ปลูกกินเองพี่น้องผักมันแพง
บ่ได้ฉีดสารพิษอีกต่างหาก
ปลูกผักบ้านๆอันนี้บางคนสิหั่น ก้อย ผมอำลำเลยพี่น้องกินแบบบ้านๆเฮาเนาะ นะเดี๋ยว หั่นเนื้อเสร็จจะ ค่อยมาก้อยกันพี่น้อง หั่นเรียบร้อยแล้วพวกเนื้อพวกตับพวกผักขี้ริ้ว นี่เครื่องมันพี่น้อง ต้นหอมผักชีสะระแหน่หอมแดง
มาเด้อสนใจ
เครื่องครัวเฮา มาพี่น้องเดี๋ยวผมบ่าวพลสิปรุงให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ พริกป่นไปก่อนพี่น้อง ผู้ใดมักเผ็ดก็ ใส่หลายบ่าวพลสิใส่แค่ ช้อนเดียวพอ ช้อนหนึ่ง ง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย ก้อยขมสูตรบ่าวพล ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็คั่วเองพี่น้องเอ้ย หอมขนาด
คั่วเองตำเอง
คั่วเองตำเองมันจังหอมไปซื้อเขามันบ่ค่อยหอมดอก
ของมันโดนเนาะ จักยามใดพุ่นนี่เอาไว้นั่นถ้าสิขายได้
ขาดบ่ได้ ผงชูรส ใส่เข้าไป ใส่จักสองช้อน ช้อนน้อยๆพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือนำจักหน่อย ใส่เกลือนำจักช้อนหนึ่งเข้าไป เดี๋ยว ใส่เพี้ยต้มสุกเข้าไปนำ เพี้ยพี่น้อง ใส่เพี้ยต้มสุกเข้าไปจักทัพพีหนึ่ง เดี๋ยวสิใส่ดีอีก คนคือเดียวจบเลยพี่น้องนี่ ใส่ดีเข้าไปอีก ดีแท้ ขมขนาด คนเลยพี่น้องเลย อันนี้มีเล็กน้อยมาใส่พร้อม บางปลาเบิ่งเนี่ย เอ็ม ดูดิ สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อน
ดีจ้า
ดีจ้า
<laughs> โอ้ย เว้าก็บ่ถ่องพี่น้องเลย <laughs> เด็กน้อยเว้าบ่ถ่อง 3 ปีแล้วยังเว้าบ่ทันถ่องอยู่ ปะ ซิมมันก่อน
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
เบิ่ง
แข็งอันตัน
แข็งอันตันเลย พ่อค้าลืมเอาเลือดให้พี่น้องเอ้ย อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ อยู่ดี โอ้ย เด็กน้อยก็กวน
แล้ววันนี้ตาจะพาไปเล่นน้ำ
กินก้อยเนื้อก็จะไปเอาบักหอยปังพี่น้องเลย โห ขมขนาดเลย ใส่ดีกับเพี้ย ใส่น้ำปลาก่อน ขยับออก ขยับออก โอ้ย นี่ก็กวนเลยแท้ ใส่น้ำปลาพี่น้องเลย บ่นัว
เอาข้าวเหนียวมา เอาข้าวเหนียวมาลูก
เอาพี่น้อง คนเรียบร้อย เดี๋ยวสิใส่ผักลงไปนี่ เอาปะเบิ่งผักอีกเพิ่นเนี่ย ข้างล่างนี่ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีพี่น้องเลย ใส่เข้าไป เฮ็ดง่ายๆ พี่น้องเลยนะ เบิ่งพี่น้องเลย พูดนะ แขนอันตั้นเลย
สนใจ สนใจมาเด้อ
มาเด้อครับ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อีกต่างหาก
พูดนะ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดใส่จานมากินข้าวนำกันพี่น้อง ก้อยขม ก้อยขมนี่แห้งเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แจ่วเพี้ย เบิ่งผักพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม มาเลยครับพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันครับ ก่อนจะกินก็ต้องจวดจักหน่อยกันพี่น้อง จักหน่อยก็มากวน เอาปะลองเบิ่งดู จุความขมบ่พอว่าซั่นป้าว่า ก้อยขมบ่พอเพิ่นจุแก้วเพียซะอีกพี่น้องเลย โอ้
จุนี่ มันนัวกันอีกเท่าตัวนึงอ่ะ
เข้มข้นบ่วะ
อืม
ใส่ผักกาดหินกับไปพร้อมพี่น้องเลย ผักกาดหินกับกินกับลาบเนาะป่าเนาะก่อน กับลาบกับก้อย กาบปลาดุกนี่ กระเทียมบัก สุดยอดเลยพี่น้องเลย ร่มกะ มื้อนี้ก็ร่มเลยพี่น้องเลย ร่มไวๆเลยมื้อนี้ กาเชื่อว่าพี่น้อง
มาโควิด
ก็กินก่อนเสียบพี่น้อง เดี๋ยวกินก้อยแล้วก็สิพาเพิ่นตาเพิ่นจะพาไปเอาบอกหอยปังพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง น้ำให้น้ำหน้านะป่าเนาะ ไป หาเที่ยวให้เที่ยวหน้า หอยปัง บ่ได้กินง่ายๆได้หอยปังอะป่าซุมื้อ
โอ้ย
หากินยากเนาะ
นั่นน่ะ
ข้ามยังไงวะ หมูจุคือของปลามันกันเนาะ โอ้พี่น้องเนาะ
รถ จังได เขา
เข้มข้น ผักสะเดาพี่น้องเลย สุดยอด
บ่เป็นไงน้องเงียบเลย
กินแบบบ้านๆ โอ้ยผักกระเยื่อเอาพี่น้องเนี่ย พุ่นผักโหระพา
มันเอาผ้ากับไปปลูกสิ
เอาไหมป้านี่โหระพานี่เอา กินบ้านๆนึ่งแซ่บพี่น้องเนี่ย จำเจียวเกี่ยวได้พร้อม ครับ
อืมเออ
ผักกาดขาวพี่น้องเลย ไปลงน้ำนี่ล่มจริงๆว่าหนาวโทั่วป่ะ
หนาวเหรอ ลงไปแล้วกัน มาเป็นไงดอก แต่มาทำลงเนี่ยมันคอยอยู่
เอ๊ะ เล็กน้อยกับมักกวนพี่น้องเนี่ยเอาอะไรลูกเอาอะไร
ว่า
เอาอันนี้ให้
อืม
เล็กหน่อยยังมากินผักชีฝอยอยู่พี่น้องผักชีลาว เล็กหน่อยมากินผักชีลาว จวดบ้าจวด
บ่ต้องดิ้นได้อดิ้น
เอาไปควันมาบ้า
มันมีเสือเก่า อยู่
เดี๋ยวจะลงน้ำบ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง
ลงน้ำบ่ได้
สิไปบอกหอยปัง
เที่ยงบ่อยากได้หั่นเขา เที่ยงฮอดเที่ยงก็บ่อยากได้เขา
จังไดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวพลคนอุบลนะครับ กินอยู่แบบบ้านๆพี่น้อง จำเจียวเหี่ยวจะนั่งแล้วพี่น้อง จำเจียวเหี่ยวจะพอ
โอ้ ไป ไปอยู่ไกล นะ รวมนี้พี่ละวงนะ
ผักสะระแหน่พี่น้อง ผักสะแหน่ นี่แบบ อำลำเลย
เข้มข้น
เกลือก็มีนะแบบ
แตงกับกำลังถึงเลย
จะโบกกันพี่น้อง กินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงขนาด ผักปลูกเองพี่น้องเลยงามขนาดเลย ผักชี
นี่ก็
4 โมงกว่าปะ
ไปเหรอ
อิ่มแล้ววะ
อิ่ม โอ้
ตาอิ่มแล้ววะท่าน
โดนๆกินที่หนึ่ง
เรื่อง
ถึงแซ่บถึงนัว ครัวบ่าวพล
ตาอิ่มแล้ววะ
เดี๋ยวสิมีจัดการ 3 ชั่วโมงเดี๋ยวสิบอก แซ่บนัวครัวบ่าวพลเลย
ป๋าเพิ่นเป็นดีเจครับ ดีเจป๋าไปบอกพี่น้องเพิ่นนะ ฟังนะ
กำนันทึกมหาชนครับ แล้วก็มื้อนี้เฉพาะเสาร์จัด 6-7 ชั่วโมง มื้อนี้ผ่านมาแล้ว 2 ชั่วโมง ตี 5 ถึง 7 โมง แล้วก็บ่าย ไปบ่าย 3 ฮอด 6 โมงแลง 3 ชั่วโมง แล้วก็ไป 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกช่วงหนึ่ง
สถานีหยังปะ
94.75 เมกะเฮิรตซ์ บ้านใหม่
94.75 เมกะเฮิรตซ์ บ้านใหม่บ้านโคก กดเข้าไปเบิ่งแล้วพี่น้องแล้วไปติดตาม เปิดเพลง ขอเพลงได้
ไปเฟซกำนันทึกมหาชน
กำนันทึกมหาชน ลองเบิ่งพี่น้อง จะไปติดตามเบิ่ง เพิ่นจัดรายการเป็นดีเจ 94.75 กำนันกึกมหาชน
นครพนม
ผักกาดหินพี่น้อง วาซาบิ <laughs> วาซาบิอีสาน กินกับก้อยกับลาบเข้ากันครับพี่น้องเอ้ย หวานเลย เดี๋ยวบ่าวพลสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวไฮ่เที่ยวนา ไปเบิ่งหอยปัง เก็บหอยปังแล้วพี่น้องเนาะ เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องพาน้องไปเบิ่งหม่องไปเก็บหอยปังนำไฮ่นำนาพี่น้อง วันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน วันนี้ผมกับลุงกำนันก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ